สวัสดีครับมาชมคลิปง่ายๆสไตล์ผมอีกสักคลิปนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปเหรียญลงยาของท่านพระอาจารย์แคนะครับ เมตจิตโตวัดป่าธัมมานุสรณ์ อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับคลิปที่แล้วผมทำเป็นเหรียญหน้ากากไปแล้วนะครับคลิปนี้จะให้มาชมเหรียญ ลงยานะครับเหรียญลงยา เหรียญลงยา ของรุ่นนี้นะครับจะมีทั้งหมดสามเนื้อ เนื้อเนื้อเนื้อธรรมดาจะมีสามเนื้อนะครับทองเหลืองทองแดงแล้วก็ปีกเครื่องบิน เนื้อสูงขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นเนื้อ อัลปาก้านะครับที่เป็นงานลงยาแล้วก็เป็นเนื้อเงินไปเลยนะครับอันนี้ผมจะมา ทำคลิป สามสี่เนื้อด้านล่างนะครับรวมรวมถึงอัลปาก้าด้วยอัลปาก้าผมมีอยู่เหรียญนึงที่ผมให้ชมนะครับผมให้ชมเหรียญทองแดงทองเหลืองปีกเครื่องบินก่อนนะครับ อันอันนี้จะเป็นชุดสีประจำวันของเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองสีประจำวันนะครับ จะไม่มีสีชมพูนะครับไม่มีสีชมพูเรามาชม รายละเอียดเหรียญนะครับอันนี้อันนี้ลงยาแดงนะครับ ลงยาแดง รุ่นนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญลุ้นเนื้อนะครับถ้าเป็นเหรียญลุ้นเนื้อของรุ่น หมื่นยันพันล้านของพระอาจารย์แคนะครับรุ่นเนื้อจะต่อโค้ด คำว่าแคตรงนี้นะครับตรงนี้โป้ผมนะครับคำว่าแคภาษาขอมนะครับด้านขวาจะไม่ได้ต่ออะไรนะครับแต่ถ้าเป็นชุดกรรมการนะครับก็จะมี เป็นชุดชุดละเจ็ดเหรียญเจ็ดสีแบบนี้นะครับแต่จะมีสองโค้ดนะครับโค้ด ลายเซ็นฝั่งนี้แล้วก็โค้ด อ่าอ่าโค้ดขออนุญาตนะครับโค้ด โค้ดชื่อชื่ออาจารย์นะครับชื่ออ่าโค้ดแคร์ฝั่งนี้แล้วก็เป็นลายเซ็นของพระอาจารย์อยู่ฝั่งนี้นะครับอันนั้นจะเป็นชุดกรรมการนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปทีหลังนะครับคลิปนี้ก็เป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับ อันนี้เป็นสีแดงนะครับนี่ แต่ละเนื้อนะครับถ้าถ้าสีเดียวกันก็ จะออกโทนไม่เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นโทนทองเหลืองก่อนนะครับจะเป็นโทนเนื้อทองเหลือง สีแดงนะครับ สีเหลืองนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูไปก่อน สีเหลืองวันจันทร์วันอังคารสีชมพูสีสีชมพูผมไม่มีนะผม น่าจะแบ่งไปได้นะครับมาดูสีเขียวนะครับวันพุธนะครับวันพุธ พฤหัสสีส้มนะครับพฤหัสสีส้ม นี่ ด้านหลังก็จะเหมือนกันหมดนะครับจะเป็น ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> เป็นยัน ก็จะมีโค้ดด้านบนนี้นะครับเป็นโค้ดกำกับตัวเลข เลขเลขกำกับนี่ก็คือจะรวมหมดเลยนะครับทุก ทุกสีนะครับอย่างสมมุติว่า จำนวนการสร้างนะครับ เนื้อทองเหลืองลงยาสีประจำวันมีร้อยสองร้อยเหรียญก็คือจะสร้าง จะต่อโค้ดถึงสองร้อยแล้วก็ลงสีสลับไปเลยนะครับจะจะไม่ได้แยกสีนะครับเพราะว่า มัน จะทำให้งงนะครับก็เลยทำเป็นว่าเนื้อทองเหลืองลงยามีกี่เหรียญ แล้วก็จะลงลงคละกันไปเลยนะครับ เลขนี้ลงสีแดงสีชมพูสีเหลืองภายในจำนวนนะครับภายจำนวนเลข อันนี้เป็น สีม่วงนะครับ สีม่วง สีม่วงน่าจะเป็นวันอะไรอ่าอันนี้สีฟ้านะครับ สีฟ้า นะครับ อันนี้เป็น จะเป็นชุดของเนื้อทองเหลืองนะครับ ที่เป็นลงยานะครับ ลงยาแบบนี้เรียกว่าลงยาสามสีก็คือจะลง ลงเป็นที่พื้นเหรียญนะครับ ลงที่พื้นเหรียญ หนึ่งสีนะครับ ลงที่กระหนกหนึ่งสีแล้วก็ลงจีวรนะครับ อย่างนี้เรียกว่าลงยาสองสีสามสีนะครับ ลงยาสามสี อันนี้จะเป็นทองเหลืองนะครับ เดี๋ยวจะมาชมทองแดงกันนะครับ ผมมีตัวอย่างมาไม่ครบทุกสีนะครับ อันนี้ให้ชมทองแดงของรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นทองแดง อ่าก็จะมีเนื้ออ่าอันนี้นะครับ เนื้อ สีฟ้าสีชมพูนะครับ ถ้าถ้าดูแยกกันเนี่ยจะรู้สึกว่า มันจะเข้มกว่าทองเหลืองนะครับ ทั้งๆที่ก็เป็นสีเบอร์เดียวกันนะครับ เวลาลง มันอยู่ที่พื้นเหรียญนะครับ ถ้าพื้นเหรียญออกอะไรอ่ามันก็จะส่งผลถึงถึงสีลงยาเหมือนกันนะครับ อันนี้สี วันจันทร์สีส้มนะครับ สีส้มเดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ชม กันหลายๆเนื้อนะครับ พอรวมรวมแล้วนะครับ สีมันจะแตกต่างกันนะครับ อันนี้สีเขียวนะครับ ทองแดงลงยาเขียวนะครับ นี่ก็ ลงยาแดง อย่างสมมุติชุดนี้ ทำทั้งหมด ผมจำจำนวนไม่ได้นะครับ ต้องดูในใบรายการ น่าจะหลักร้อยกว่าเหรียญนะครับ ก็จะจะ ปั๊มหนึ่งถึงร้อยเลย แล้วก็จะเอาหยิบเหรียญมาลงยาเขียวลงยาแดงลงยาส้มคละกันไปนะครับ แต่ก็อยู่ในจำนวนการสร้างนะครับ ด้านหลังทองแดงจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แล้วเลขโค้ดรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ข้างบนอย่างนี้นะครับ โอ้อันนี้เลขสวย เลขอะไรอ๋อหนึ่งสามนะครับ